ชุปหน่อไม้ในต่างแดนพี่น้อง ง่ายๆสไตล์ยายพรมีหยังก็ใส่อันนั้น นี่จำมาเบิ่งกันเด้อยายพรสิใส่หยังแหน่ สวัสดีค่ะมื้อนี้ยายพรมาอีกแล้วจ้ามื้อนี้ยายพรสิเฮ็ดชุปหน่อไม้เด้อพี่น้อง ได้หน่อไม้แห้งแช่แข็งไว้ตั้งแต่ ปีที่ไปไทยพี่น้อง ช่วงนี้จะกลับไทยอีกแล้วก็เลยเอามากินซะให้มันหมด ของเก่า แช่ช่องแข็งไว้เฮาก็เก็บได้ดนเนาะพี่น้องเดี๋ยวอันนี้ก็คือเครื่องปรุงเฮาใส่ชูรส ข้าวคั่วพริกป่นน้ำปลา แล้วก็มะนาวหอมแดงไม่มีเราใช้หอมแขกแทนนะคะ ต้นหอมผักชีแค่นี้แหละจ้ะ เครื่องปรุงยายพรมีอันหนังก็ใส่อันนั้นข้าวเหนียวกันนึ่งไว้แล้วจ้ะพี่น้องจ้ะ เรามันนึ่งหวดไม่ได้เราก็ใส่ตะแกรงนึ่งนี่ละพี่น้อง ชีวิตต่างแดนก็จะประมาณนี้ละจ้ากินของแช่แข็งพี่น้องเอ้ย มาขั้นตอนแรกนี่ล่ะยายพรก็แช่น้ำก่อน พอดีหน้าเราเฮ็ดไว้ให้เนาะตอนนั้นยายพรไปไทยปีก่อนพู้นนะ เจ้าสิตากแห้งไว้ให้แบบซอยให้น้อยๆนะแล้วก็ตากแห้งเผาไฟแล้วซอยน้อยๆตากแห้งเฮาก็ เอามามันน้ำหนักมันก็สิบ่หลายเนาะเอามาแช่ช่องแข็งไว้พี่น้อง เนี่ยล้างแล้วแช่ไว้ประมาณ10นาทีเนาะจ้ะมันนิ่มแล้วเฮาก็เอามา บีบน้ำออกเดี๋ยวเฮาสิเอาไปต้มบัดนี้พี่น้อง เอาไปหมกก็แซ่บเด้อจ้ะ แกงก็แซ่บจ้ะนี่ยายพรนั่นย่านเพื่อนบ้านได้กินอาหารไทยยายพรก็เลยสิมาซุปนี่ละง่ายดีต้มแล้วก็มาซุปกินคงสิบ่ออกไป บ่ใส่น้ำปลาร้าแหมพี่น้อง เนี่ยจ้ะต้มสุกแล้วใช่ไหมประมาณ ต้ม20นาทีอะพี่น้อง สุกแล้วเฮาก็สิมาซุปตัวบาดพี่น้องง่ายดี คันแกงเนาะก็สิใส่น้ำปลาร้าน้ำกินมันก็สิโชยออกข้างนอกห้องแหมอยู่อพาร์ตเมนต์เฮ็ดอาหารไทยบ่กล้าเฮ็ดแหมย้านเพื่อนบ้านเขาเจ้าได้กิน ใส่ลงไปในครกเลยค่ะ เฮาก็สิใส่เครื่องปรุงตัวบัดพี่น้อง ใส่ชูรสคนอนะคะชูรสภาษาไทยเขาเอิ้นหยังเนาะชูรสยายพรก็บ่ฮู้โอ้ภาษาอังกฤษแหม <laughs> ใส่น้ำปลา โอ้ยใส่บักนาว เอาใส่ข้าวคั่วอยู่ใส่เนาะอันนี้อัน ลืมใส่ข้าวคั่วบ่มีลืมกดโทรศัพท์พี่น้องบ่ได้ถ่าย มีข้าวคั่วนำเด้อจ้ะ เนี่ยแล้วก็ใส่ผักชีต้นหอม ลงไปพี่น้อง เฮาก็สิยั่วตัวบัดนี้เฮาสิตำ คลุกให้เข้ากันนะคะเดี๋ยวเราก็ ตำนิดหน่อยพี่น้องจ้ะ นี่จ้ะแค่นี้ก็แซ่บแล้วเด้พี่น้อง ถ้าใส่น้ำปลาร้ามันก็สินัวเข้าไปอีกเนาะแต่ยายพรบ่อยากใส่ย้านกลิ่นมันออกข้างนอกห้องแหม มันบ่คือตอนอยู่บ้านเนาะย้ายมาอยู่อพาร์ตเมนต์แล้วโอ๊ยเฮ็ดกับข้าวไทยก็บ่กล้าเฮ็ดย้าน กลิ่นมันออกไปอาละวาดข้างนอก <laughs> กินตามมีตามเกิดนี่แหละพี่น้องจ๋าเนี่ยเรียบร้อยแล้วจ้ะพี่น้อง
นี่ นี่ค่ะ
แต่จะแห้งๆหน่อยเนาะไม่มีน้ำ
หน่อไม้สูตรยายพรนะจ๊ะ
โอเคแล้วซิมเบิ่งก็นัวแล้วเด้จ้ะพอกินได้อยู่มาเด้อพี่น้องบัดนี้ เรียบร้อยแล้วจ้าใส่จานกินตัวบัดนี้กินคนเดียว กินบ่เบิดดอกหลายปานนี้เนาะพี่น้อง เฮ็ดแล้วก็เก็บไว้กินมื้อหน้านำ <laughs> ประมาณนี้แหละพี่น้อง มันบ่มีเดลิเวอรี่คือบ้านเฮาเนาะอันอยากกินหน่อไม้ก็ย่างไปปากซอยโลด คันอยู่กรุงเทพเนาะบ้านเฮานั่น มันมีขายอยู่หน้าปากซอยจั่งซี้นะอยู่นี่ต้องทำกินเองจ้ะ
ชุบหน่อไม้
กินตามมีตามเกิดนี่แหละพี่น้องมีหยังก็ใส่อันนั้นนี่ค่ะหน้าตาน่าอร่อยบ่คะ มาจ้ามากินนำกันแซ่บๆ ทำง่ายๆค่ะสูตรยายพรจ้ะมาจ้า มันจะแห้งไปหน่อยเด้อจ้ะบ่มีน้ำ <laughs> ข้าวเหนียวร้อนๆจ้ามากินนำกันจ้าขอตัวไปกินกันเด้อจ้าขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามารับชมฝาก กดติดตามเป็นกำลังใจกดกระดิ่งให้ยายพรนำเด้อจ้าพ้อกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบคุณมากนะคะไปละค่ะ หวัดดีค่ะ มาไปกินแซ่บๆพี่น้อง